บันทึกไทยเบฟหน้านี้คือบันทึกแห่งแรงบันดาลใจ จากศูนย์ศิลปาชีพบ้านแม่ต๋ำ น้ำพระราชหฤทัยจากแม่ของแผ่นดิน สู่การสร้างอาชีพอย่างยั่งยืน ชุมชนคือส่วนประกอบสำคัญในการสร้างสังคมที่แข็งแรง ศูนย์ศิลปาชีพบ้านแม่ต๋ำคืออีกหนึ่งโครงการจากพระราชดำริของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ที่ได้สร้างและส่งเสริมชุมชนให้มีความรู้และดูแลตนเองได้
ถ้าไม่มีศิลปาชีพเนี่ยก็จะไม่มีป่าด้วยครับ เพราะว่าเพราะว่าชาวบ้านเนี่ยบางทีเขาไม่มีอาชีพอะไร ถ้าไม่มีโครงการศิลปาชีพเนี่ยชาวบ้านจะต้องไปรบกวนป่าแน่นอน อย่างน้อยน่ะความรู้ทางด้านเซรามิกหรืออะไรเนี่ยที่ที่โครงการที่พระองค์ท่านอยากให้ชาวบ้านเขาเป็นเนี่ย มันก็ถูกสืบต่อไปเรื่อยๆ ไม่สูญหายนะครับ ผมก็คิดเหมือนพระองค์ท่านนะครับว่า คือชาวบ้านมีความเป็นอยู่ดีขึ้นอ่ะเรามาพัฒนาเขาอะครับพัฒนาแล้ว ถ้าเขาสามารถพัฒนาไปถึงจุดที่พระองค์ท่านต้องการนะคือให้เขามีความรู้มีทักษะมีอะไรเนี่ยแล้วก็เขาก็ ทำได้ดีอย่างเงี้ยเราก็ภูมิใจแล้วครับ
จากการพัฒนาความรู้จากสิ่งที่ชุมชนมี งานเกษตรและงานหัตถกรรมจึงถูกส่งเสริมและพัฒนาจนเป็นเอกลักษณ์ที่สร้างอาชีพสร้างรายได้ให้แก่ชุมชน
หลังจากที่ไปทำสวนทำหยังเสร็จ เราก็สามารถทำเข้ามาทำงานในโครงการนี้ปกติอะเจ้า โดยที่บ่ได้หักค่ารายวันหรือค่าตอบแทนอิหยังสักอย่างเลยเจ้า ในตัวแทนของสมาชิกของโครงการพัฒนาบ้านแม่ต๋ำเจ้า ก็ขอให้พระองค์ท่านได้หายวันหายคืน การเจ็บป่วยของพระองค์ท่านครั้งนี้ขอให้ ดีขึ้นเรื่อยๆเจ้า
ไทยเบฟขอบันทึก ศูนย์ศิลปาชีพบ้านแม่ต๋ำ น้ำพระราชหฤทัยจากแม่ของแผ่นดิน สู่การสร้างอาชีพอย่างยั่งยืน เพื่อส่งต่อแรงบันดาลใจสู่สังคมไทย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน